สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับพระราชาวันพฤหัสที่ สิบหก มีนาคมนะครับ สำหรับเมื่อวานสามฮานอยนัดกันสี่โมงเที่ยงนะครับปกติอย่างน้อยจะมาอย่างน้อยหนึ่งหรือสองฮานอยเมื่อวานนี้ลงหม้อหมดนะครับก็ลุ้นกันไปเบาๆครับ ฮานอยพิเศษเมื่อวานออก สอง สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ ครับ สอง สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เด่นสุดที่ผมจับได้วันนี้ชอบหกกับห้า ห้ากับหกนะครับ เลขที่ผมจะวางถ้าถูกใจท่านตามนะครับ ก็ ชอบหกมากกว่าห้านิดนึงครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หกครับ สอง ห้า หก ห้า สาม สองครับผม เนาะมัดห้าเข้าไปครับมัดห้า ห้า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก ห้า สอง หก ห้า สอง ห้า ห้า สอง สอง ห้า หก ห้า ห้า หก หก แล้วก็ห้า สาม สองนะครับ ก็สำหรับฮานอยพิเศษ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นผลกันครับ วันนี้หวยรัฐบาลออกนะครับใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะครับ ก็ยังไงก็ รวยๆครับผมเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปต่อๆไปครับ